ลาวยุคใหม่นะครับ ลาว 2021 หรือลาวปีหน้าเนี่ย คือประตูการค้าการลงทุนสู่จีนนะ ดังนั้นนะครับจากคลิปที่แล้วนะคลิปเก็บเห็ดที่คนเข้าไปสนใจเยอะมากนะฮะผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ เล่าสู่กันฟังต่อนะครับ ว่า โอกาสตรงนี้ คุณจะไปขยายธุรกิจจะไปลงทุนที่ลาวยังไงได้บ้างนะครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็แนวทางนะครับ หลายคนก็จะมองว่าโอ้โหโควิดยังมีปัญหาอยู่แล้วคน 10-20 ล้านคนจะมาเข้าลาวได้ยังไงนะครับถูกต้องนะครับ โควิดมีปัญหาอยู่นะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ได้นะครับ แต่นักธุรกิจและนักลงทุนเนี่ยเขาไม่ได้สนใจโควิดนะครับเขาเข้ามาก่อนนะ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่นักท่องเที่ยว 10-20 ล้านคนนะครับจากจีนจะทะลักเข้าลาวนะครับหลังจากรถไฟลาวจีนมาเรียบร้อยเนี่ยนะครับสิ้นปี นะเกิดอะไรขึ้นครับ คน 10-20 ล้านคนนะครับจากจีนเข้ามานะครับขนเงินเข้ามานะอย่างน้อยเนี่ย คุณคิดว่า หลักการทั่วไปของคนไปเที่ยวนะครับ นะอย่างผมเนี่ยเวลาไปลาวเนี่ยอย่างน้อยผมต้องมีประมาณ 4-5 หมื่นละนะครับอันนี้คือคิดง่ายๆนะ ไปที่ลาว เวลาปกติไปใช้ไปจ่ายเนี่ยปกติก็ 4-5 หมื่นไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนจีนนะเงินจีนนี่เป็นเงินหยวนนะสกุลเงิน 4 จุดกว่าถึง 5 กว่าแล้วนะ เขาเข้ามาในลาวเนี่ยอย่างน้อยก็ประมาณ 2-3 หมื่นหยวนนะ ตีเป็นเงินไทยก็คูณ 5 เข้าไปนะครับ 2-3 หมื่นหยวน นะคูณ 5 เข้าไปก็เป็นเกือบเป็นแสนนะ ต่อคนนะ 10-20 ล้านคนเข้ามานะ คุณลองคำนวณเข้าไป นะครับเงินจะทะลักเข้าไปที่ลาวมหาศาลนะครับ โอกาสตรงนี้นะครับโอกาสในการลงทุนโอกาสในการขยายธุรกิจนะครับ คุณ จะมองดูหรือคุณจะเข้าไปหยิบฉวยโอกาสนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณอยากเข้าไปลงทุนที่ลาวจริงๆนะครับ ในยุคโควิดมันก็เข้าไปได้นะครับก็ทำเอกสารไปนะฮะ แล้วก็ไปทำงานทำการแล้วก็ไปฉีดวัคซีนที่ลาวได้นะครับเป็น กึ่งๆวัคซีนทัวร์นะครับแต่อันนี้มันไม่ใช่วัคซีนทัวร์นะมันเป็นวัคซีนธุรกิจนะครับเข้าไปลงทุน ทำงานทำธุรกิจแล้วก็ ฉีดวัคซีนที่นั่นก็ได้นะครับไม่ได้ซีเรียสนะ ในขณะที่ไทยเราเองเนี่ยเรายังแย่งวัคซีนกันอยู่เลยนะครับ โอกาสการค้าการลงทุนในลาวมีมากมายมหาศาลนะครับสนใจก็ thaiangelinvestor.com นะครับ ผมก็เปิดรับทุกคนอยู่แล้วนะครับสวัสดีครับไว้พบกันที่ลาวแล้วก็จีนนะ เราเน้น2ประเทศนี้นะครับช่วงนี้นะครับ หลังจากนี้ก็อาจจะไปเวียดนามนะไม่แน่ใจ